อยู่ แต่ถ้าท่าน1มีนาปุ๊บเนี่ยท่านจะยังไม่ได้อะไรเลย เราจะไม่ให้บัตรไม่ให้เสื้อไม่ให้อะไรทั้งนั้นเลย ท่านจะได้ใบอยู่ใบเดียวนะครับ เอกสารรับตั้งแต่1มีนา สาขาจะเป็นคนจัดการทั้งหมด และ
ฟังนะ
อย่างน้อยก็คือว่าท่านจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการอบรมแบบนี้ก่อน ถึงจะได้รับอนุญาตให้ดำเนินการของตำรวจเมืองได้ ตั้งแต่1มีนานี้เป็นต้นไป ประกาศไปทั่วประเทศแล้วนะครับ เดี๋ยวหนังสือจะออกประมาณนี้เดี๋ยวผมกลับไปวันจันทร์นี้ หนังสือก็จะออกทั่วประเทศละนะครับ เพื่อให้พี่น้อง ทำงานอย่างเป็นระบบ ถ้าใครไม่อบรม
เอามาได้ประกาศนะได้ใบประกาศ
ไม่เข้าคอร์ส ไม่เข้าการระบบของเรา ท่านก็ถือกระดาษใบนั้นอยู่ไปเรื่อยๆ ถ้าท่านอยากเข้าอบรมเมื่อไหร่ท่านถึงได้อุปกรณ์ แบบนี้ดีไหมครับ นะครับ1มีนาประกาศแล้วนะครับ ทุกสาขาจะไม่มีการออกอะไรให้พี่น้องเลย ท่านจ่ายเงินมาเขาจะมีใบรับให้เรียบร้อย มีข้อมูลให้ทุกอย่างว่าท่านจะได้อะไร ท่านต้องมาอบรมแบบนี้ ก่อนถึงจะได้รับการอนุมัติ และได้รับใบแต่งตั้งอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ผอ.เราอยู่ตามท้ายรถก็มีนะครับผอ.เรามอบของกันมอบเคยเห็นมอบกระเป๋าไหมนะครับ เหมือนมอบยากันเลยยังไงไม่รู้นะครับแอบซ่อนๆกัน ต่อไปไม่ได้แล้ว เสียหายหมด โอเคไหมครับผอ.เราต้องได้รับเกียรติไหมครับ ท่านเป็นหุ้นส่วนตำรวจพลเมือง ท่านไปแอบกันอยู่ท้ายรถได้ไง นะครับ เราจะต้องเอาใหม่ระบบเราจัดใน1มีนานี้เราปรับระบบใหม่นะครับ ใครที่สมัครผอ.ต้อง ผ่านระบบเราหมดเลยนะครับ เนี่ยท่านต้องมาฟังแบบนี้ก่อน รู้เรื่องราวเราก่อน นะครับ ชื่อเราทำไมต้องเป็นชื่อตำรวจพลเมืองทำไมต้องอย่างนี้บก.คือใครนะครับทำงานแบบไหนนะครับ เล่าอะไรได้ท่านต้องเล่าได้หมด สรุปว่าวันนี้ถ้าท่านยังเล่าเรื่องเราไม่ได้ แล้วท่านจะไปเล่าเรื่องอะไรผมยังงงอยู่ ถูกต้องไหมครับ วันนี้ท่านถามไปแต่ท่านเก่งกันมากนะท่านชวนกันยังไงผมยังงงอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้เรื่องจริง ผมถามมีคนหนึ่ง เดี๋ยวผม ขออนุญาตใช้นี่ ผมถามท่านหนึ่งบอกว่าเอ๊ะท่านชวนเข้ามาเป็นผอ.ได้ยังไงอะ ช่วงที่ชวนเนี่ยใช้อะไรชวนผมถามนะ แกก็บอกว่า ก็ไล่มนนิดๆหน่อยนะแกบอก ไล่ยังไงล่ะครับผมอยากรู้มนท่านจังเลยทำไมมันง่ายจังแกก็บอกว่าก็ไม่มีอะไร พูดอยู่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม รู้ไหมถ้าเจ้าตายเจ้าจะได้ตังค์เท่าไหร่ พอบอกว่า 850,000 นะครับ อีกคนหนึ่งเป็นไงครับ ฟังแล้วอยากได้เงินไหมครับ แล้วรู้เลยไหมถ้ามาเป็นผอ.เขานะ เขาจะมีตังค์ให้ค่าบริหารคนตายด้วยนะ โอ้ยคนนี้ก็มาแบบอะไรครับ อยากได้ตังค์นะครับ ก็เลยหนึ่งตัวเองตายได้ 850,000 สองถ้าคนอื่นตายก็ได้ 50,000 นะครับ สรุป มาเพราะอะไรครับ อยู่สองข้อเนี่ย และคนรู้แค่2ข้อนี้เวลาออกไปก็พูดกี่ข้อครับ ก็2ข้อนี้ครับ มีอยู่คนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับเป็นผอ.เราอยู่แถวอีสานผอ.เก่งมากเลยไปเล่าเสร็จแกเก่งไอทีนะครับแกเก่งแกยังไม่สมัครนะแกก็จดแกเป็นอาจารย์แกเก่งไอทีมากเลยแกก็เสร็จแกบอกว่าโอ้โหพอเสร็จปุ๊บเลยรู้ไหมพอเขาเล่าเสร็จปุ๊บแกบอกงานนี้ ลองอย่างดูนะครับเข้า Facebook นะครับกระจายนะครับท่านรู้ไหมการกระจายของ ท่านอาจารย์ท่านนี้มันไปถึงนู่นเลยครับพม.เลยครับ เพราะแกกระจายแบบรวดเร็วมากพ่อแม่พี่น้องที่มีญาติ มีพี่มีน้องวันนี้มีข่าวดี นะครับ ท่านตายแล้วได้แน่ๆ800,000นะครับ รีบชวนญาติชวนพี่ชวนน้องเข้ามาด่วนเพราะตอนนี้มีสมาชิกร่วมแสนคนแล้วอีกไม่เกิน6 เดือนมี1 ล้านคนโอ้โห แกบรรยายซะ สรุปนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์สนใจติดต่อแกด้วยนะใส่เบอร์มือถือแกด้วยนะเชื่อไหมครับนู่นเลยครับออกไทยลงไทยรัฐก็เพราะคุณแม่นี่แหละครับ